ทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับมิรินด้าตัวใหม่นะครับเป็นมิรินด้ากลิ่น mix berry and แตงโมนะครับก็เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่า mix berry and แตงโมจะเป็นยังไงครับมาแกะกันเลยครับ อย่างแรกอ่ะมันมีกลิ่นแบบ หวานๆของแตงโมผสม mix berry นะครับแต่รสชาติกลิ่นที่นำมาคือกลิ่น mix berry แต่กลิ่น mix berry ที่ดมเนี่ยมันจะออกหวานๆนะแตงโมมันไม่ออกแบบเปรี้ยวจัดๆนะครับโอเคเดี๋ยวคราวนี้มาชิมเรื่องรสชาติกัน <coughs> เดี๋ยว รสชาติแปลกๆดีครับมันจะมีความออกแตงโมมานิดนึงอ่ะแต่ว่ามีตอนกลิ่นอ่ะมันมีกลิ่น mix berry แบบแตงโมแต่ตอนเวลากินเข้าไปเนี่ยมีกลิ่นแตงโม mix berry ออกมานิดเดียว ใช่จริงๆตอนกินอ่ะ และที่สำคัญเป็นแตงโมที่หวานด้วยดังนั้นเนี่ยใครที่ไม่ชอบกินหวานจะไม่ชอบนะครับก็ตัวเนี้ยถามว่าเป็นแตงโมไหมก็มันก็เป็นแตงโมนะแต่มันเป็นแตงโมแบบสังเคราะห์แล้วก็เป็นแตงโมแบบที่หวานด้วยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่ชอบกินน้ำแตงโมจริงๆนะคุณอาจจะไม่ชอบเพราะคนที่กินน้ำแตงโมเนี่ยเราเน้นความรสชาติแตงโมไม่ได้เน้นรสหวานนะครับดังนั้นก็ ถือว่ากินได้อะจะเข้ากันหรือเปล่าก็ เริ่มเห็นชะตากรรมตัวนี้แล้วครับว่าอาจจะมีความใกล้เคียงกับซาสีนะครับก็ ใช้ได้ครับใช้ได้ แปลกดีเอาตรงนะใช้ได้เพียงคือแปลกครับนี้มันออกรสชาติแปลกๆอ่ะไม่ เอาตรงคือรู้สึกยังไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะครับในเรื่องของน้ำแตงโมกับ mix berry แต่ถามว่ากินได้ไหมกินได้แล้วก็สำหรับคนที่ชอบของแปลกนะอาจจะชอบนะครับว่ามันออกรสชาติแปลกๆดีโอเคครับเดี๋ยวขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วย